หนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจุกนะครับ
ดังนะครับ
ครับผม
เป็นไงคะกับเรื่องนี้วนมาโคจรมาเจอกันอีกแล้ว
อืม ครับผมก็อยากจะบอกเลยว่า เราได้เปลี่ยน character ครับผมใช่ก็คือเปลี่ยนแบบ
อืม
เรียกว่ายังอยู่มหาลัยอยู่ใช่ไหมเรื่องที่แล้ว อันนี้ก็คือโดดมาเป็นนักฆ่าบ้าง ช่างสักบ้าง ช่างซ่อมรถบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือพลิกบทบาทเลยครับผมก็ไม่เหมือนกับสิ่งที่เล่นมาเลย
ครับของผมใช่ไหมครับ เรื่องนี้ก็ตื่นเต้นมากครับ รับบทเป็นนักฆ่าไม่เคยเล่นเป็นนักฆ่ามาก่อนครับ
อืม
แต่จริงๆพูดถึงนักฆ่าทุกคนอาจจะกลัวใช่ไหมครับ แต่จริงๆเรื่องนี้มันมีแต่อะไรน่ารักน่ารักครับ
อืม
ใช่
แสดงว่าในเรื่องนี้เราแบบมีแบบเผยความเสน่ห์ความเป็นแบบความโตขึ้นอะไรยังไงบ้างสองคน
อ่า
เราก็จะมีความแบบอ่ะเป็นนักศึกษาแล้วพออันนี้มันโตขึ้น
อ่าใช่ครับ ใช่เราก็เห็นครับไม่มีมีหลายคนมากที่บอกว่าใครก็ได้เอาจุงดังออกจากรั้วมหาลัยที
เราได้ออกแล้วเนาะ
we we graduated อ่าเราแบบอันนี้จบการศึกษาแล้วนะครับ ทุกคนก็เอ่อก็ให้ผมยืน อ่ะสามสี่ครับผมเราก็ได้จบการศึกษาแล้วนะครับผมเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่พวกเราได้โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แม่แม่อย่าเพิ่งหัวใจไวนะครับใช่
ครับ ใช่
ไม่ไม่ห้ามแม่แม่หัวใจวายเพราะอะไรงานนี้น้องดัง
อะไรนะครับความความดัน
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ใช่ ได้ได้โอเคครับ
อ๋อ ก็จะเป็นเอ่อเรียกว่าตามชื่อเรื่องเลยครับผมเขาจ้างผมไม่จีบนะคะครับผมก็คือพี่เฟิร์สเนี่ยที่รับบทเป็นการจ้างตัวดังก็คือสไตล์ให้จีบปาเดลครับผมเพราะว่าเขาจะได้เปิดทางไปจีบไบซันได้ครับผมใช่
ครับ
อ่า
ก็คือเราก็ตามตื้อจีบอย่างเดียวเลยครับผมเรื่องนี้แบบตื้อไปแล้วเราเป็นคนที่ไม่ชอบแพ้ด้วย ก็คือถ้าเกิดจีบไม่ติดเราต้องสู้ให้สุดครับผม
ได้ฝึก skill การจีบแล้ว
อ่า
โอเค สุดท้ายสุดท้าย ขอ ขอสามคำให้อีกฝั่งหนึ่งเสน่ห์ของเรื่องนี้ของคนข้างๆ
เออ
เออ
ขรึมครับ
สามคำ
สามสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเรียง <laughs> เริ่มจากหนึ่งขรึม
เออ
ขรึม
อ่ะพี่จงทำท่าตามไปด้วยคำ
เขาใช่ไหม
อ่า
ที่หนึ่งอ่ะ
ขึมเลยอ่าขึมเลย
อืม คือมีแล้วครับ
อ๋อเขาเป็นคนขึมขึมอยู่แล้วโอเคโอเคอ่ะมา
อ่ะ
คูลฮะ
อ่า
คือเออ
ขึมด้วยครูด้วย
คนแบบต้องหนัก
อ่ะแบบแบบคูลคูล
เออเออ
เท่อะเท่เท่
มืดมนเลยครับแน่
ยากยาก
สี่คำไปเลยครับตรงนี้
เออ
ขอขอแถมขอแถมให้ครับผม
เออ
ถึงครู
คำแรกนะครับ
ของของจงให้ดังครับ
เกลียดครับ
อ่า
เกลียดจนรัก
นี่
สามคำครบเลย
ครับผมแล้วครับ
อ๋อ
ฝากให้ทุกคนมา
เออ EP หนึ่งวันนี้ด้วยกันเออมาปั่นเทรน
เป็นกำลังใจให้เราครับ
EP หนึ่งวันนี้ด้วยกันลูก
อ่า ครับผมพวกผมก็กลับมาใน character ใหม่ๆนะครับผมวันนี้ก็เอ่อก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจทำผลงานออกมาให้ทุกคนได้รับชม แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับ ผมก็ฝาก อ๋อโอเคครับไป
ครับผมยังไงก็นอกจากฝากซีรีส์นะครับ ฝากเพลงประกอบซีรีส์ด้วยนะครับผมก็จะมีหลายเพลงเลย แต่ว่าเพลงแรกที่ปล่อยไปคือ Destroy Love by พี่เข้าตังนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนมาร้องได้ด้วยกันใน
อ่า
EP หนึ่งนะครับ ฝากด้วยนะครับ
อ่า ครับผมสามารถรับชมได้นะครับ ทุกวันพุธสองทุ่มครึ่งทาง GMM 25นะครับผมหรือว่าดูย้อนหลังได้ที่
ไอฉีอีหรือว่า iq.com เท่านั้นนะครับผมเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ